ปี 2021 มหากาพย์เปิดประเทศ ความยากลำบากของคนไทยที่ต้องการกลับบ้าน และชาวต่างชาติที่ยังรักประเทศไทย ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีปีใหม่ 2022 นะครับ กับเพื่อนๆทุกคนเลยที่ฟังคลิปนี้ บังเอิญมีข่าวที่สรุปเกี่ยวกับแนวนี้พอดีออฟก็เลยได้มีโอกาสมาพูด เพราะว่าวันที่ลงคลิปนี้ก็คงจะตรงกับ 1 มกราคมพอดี ช่างบังเอิญมากๆ ก็ปี 2021 เนี่ย ถือเป็นปีแห่งการเปิดประเทศ หลังจากที่ปี 2020 เป็นปีที่ปิดประเทศไปถึงเกือบจะ 9 เดือน ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วปี 2020 เพิ่งจะเริ่มมีการเปิดให้คนบางกลุ่มเข้า ตอนช่วงปลายปีเท่านั้นเอง ช่วงนั้นเราก็พูดข่าวเอง ไล่มาตั้งแต่ Special Tourist Visa แล้วก็เขาก็จะเริ่มว่าให้ประเทศไหนนะ เข้าแบบขอวีซ่าท่องเที่ยวได้ แล้วต่อมาก็ให้ประเทศไหนนะ ขอแบบวีซ่าเกษียณ วีซ่านอนโอ คู่สมรสหรือบลาบลา มันมีการได้กลับประเทศตั้งแต่ช่วงโควิดใหม่ๆก็จริง แต่ว่าช่วงนั้นยังจำได้ไหมว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศถ้าจะกลับมาก็จะต้องรอคิวใช่ไหมจองคิวกับสถานทูตต่างๆมากมาย คนไทยยังกลับได้แบบโควต้า ก็บางคนคนที่บ้านป่วยหนัก หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตก็ตาม ก็ยังไม่สามารถรีบกลับได้ เพราะว่าต้องต่อคิว ซึ่งสถานทูตก็จะจัดโควต้ามา หมายถึงตอนนี้คือกลางปี 2020 นะครับ คือหมายถึงว่าเขาไม่มีการรัดคิวให้สำหรับคนที่จำเป็น ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ก็กลับเข้ามาแล้วก็ยังต้องมีการกักตัวต่างๆ ซึ่งเราก็รักษาความศักดิ์สิทธิ์ที่การกักตัว 14 วันมาตลอด จนกระทั่งมาถึงภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ก็เลยเริ่มมีการลดจำนวนวันบ้าง แล้วก็ช่วงปลายปีเกือบจะสิ้นปีอยู่แล้ว ก็มีการอนุมัติเรื่องของฟรีวีซ่าให้กับชาวต่างชาติกลับมา แล้วก็ตอนนั้นมีการขยายจำนวนวันให้อีก 15 วัน เป็นจาก 30 วันฟรีวีซ่าก็เป็น 45 วัน เพิ่งปลายปีอ่ะเกือบจะสิ้นปีไม่มีใครได้ใช้หรอกตอนนั้นอ่ะ ก็คือจะใช้จริงจังคือมกราปี 2021 ก็เลยถือว่า 2021 คือปีแห่งการเปิดประเทศ แต่วงเล็บเป็นการเปิดประเทศที่ยังหลอมแหลมไปหน่อย เพราะว่าคนเข้ามาจริงๆก็ไม่มากนะครับ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ แต่ว่าเรื่องฟรีวีซ่านี่ 45 วันตอนนี้เขาเลิกไปได้หลายเดือนแล้ว ก็คือกลับมาเหลือ 30 วันเหมือนเดิม เพราะว่าเรามีเรื่องของ Test and Go ในตอนนั้น คือหมายถึงว่าเขาให้ 15 วันเพิ่มขึ้น เพราะว่ามีการกักตัว 14 วันใช่ไหม คือฟรีวีซ่าก็แค่ 30 อ่ะ ถ้ากัก 14 แล้วก็เหลือวันแค่ 14 แล้วบางคนเข้าท้องถิ่นยังจะกักอีกอย่างเงี้ย ไม่ต้องมา เขาก็เลยเพิ่มให้ในตอนนั้น แล้วทีนี้ก็คือถ้าเรายังคงกักตัวกันอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ เขาอาจจะมีกลับมาให้ 45 อีกก็ได้ใครจะไปรู้ ก็คือเราเริ่มต้นปีด้วยความที่มีความหวังนิดนึง ว่าเริ่มจะเปิดมากขึ้นบ้างแล้ว แต่ว่าก็สุดท้ายทุกอย่างก็คือเชื่องช้าแล้วก็ลากยาวมาจนกลางปีถึงจะได้เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมา แต่ว่าจะต้องบินไปลงภูเก็ตแล้วก็เอาเข้าจริงก็คือไม่ได้มีคนมามากเท่าไหร่ก็คือทุกคนที่อยากจะกลับแบบไม่ต้องกักตัวเริ่มมีความหวัง แต่ก็คือมันยังลำบากอยู่ตรงที่ตอนนั้นเปิดในช่วงที่มีโควิดเวฟ3แล้วก็การเดินทางในประเทศก็ยากลำบากฉะนั้นตอนนั้นอ๊อฟต้องมาพูดข่าวว่า แล้วโอเคเข้ามาได้แต่ว่าจะออกจากภูเก็ตล่ะเที่ยวบินในประเทศก็ยังแบบว่าแทบจะไม่มีในตอนนั้นเลยบางคนก็จะต้องติดต่อโรงแรมจะมีรถแบบวิ่งกันข้ามคืนเพื่อมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเพิ่งจะมีความชัดเจนจริงๆก็คือ1พฤศจิกายนใช่ไหมครับที่ทุกคนรู้ก็คือ Test and Go เอาเป็นว่าเพิ่งจะเปิดพอสมควรก็คือ1พฤศจิกายนนั่นเองเท่ากับว่าตั้งแต่โควิดมาใหม่ๆมีนาคม20จนกระทั่งสิ้นเดือนตุลาคม21เราก็คือต้องอยู่กับเรื่องพวกนี้กันมานาน แล้วก็ออฟเองก็ถือว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องชั่วคราวก็ตามนะครับแต่ว่าออฟก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่ออฟเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนช่วยเพื่อนๆหลายคนที่ก็มาขอบคุณเราด้วยในคอมเมนต์นะครับว่าถ้าไม่ได้ฟังคลิปที่ออฟพูดเนี่ยก็เขาก็คงจะผิดพลาดอีกเยอะหรือเขาอาจจะไม่รู้เลยก็ได้ว่ากลับไทยได้หรือบางคนก็ ยังลังเลลังเลกลัวเสียเงินเยอะพอฟังออฟพูดปุ๊บไม่กลับแล้ว <laughs> ตกลงไม่รู้ดีหรือไม่ดี จริงๆนะ ไม่ได้อยากให้กลับ นะแต่ว่าในเมื่อเราทานกระแสไม่ได้ยังไงก็บางคนก็จำเป็นจริงๆหรือไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วหรือว่ากำลังคนที่บ้านมีปัญหาป่วยหนักอะไรก็ถ้าในเมื่อเราทานกระแสไม่ได้ยังมีคนจำเป็นต้องกลับจริงๆเราก็มาพูดวิธีการด้วย ว่าจะเข้าไทยเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาซึ่งเปลี่ยนกันบ่อยมากนะ ปี 2021 เนี่ยน่าจะเปลี่ยนมาเกือบ10รอบแล้วได้โดยเฉพาะช่วง3เดือนสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่ตุลาจนถึงสิ้นธันวาเนี่ยเปลี่ยนไป5รอบเลยทำให้เราก็ต้องมีการมาอัปเดตกันบ่อยมากนะครับก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ ถึงจะคิดว่าเป็นเรื่องชั่วคราวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานแค่ไหนนะเพราะว่ามันคือตอนเปิด Test and Go เราก็คิดว่าคงจะจบแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็สบายแล้วเนาะหมายถึงเราเนี่ยนะสบายปากแล้วไม่ต้องมาพูดมากแล้วหรืออะไรเงี้ยกลายเป็นว่ายังไม่จบไง กลายเป็นเลิก Test and Go ไปซะอย่างนั้นนะครับก็ปีหน้าก็เป็นส่วนของปีหน้านะครับเดี๋ยวมาพูดถึงตามในข่าวนี้นะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอในนี้เขาก็พูดนะครับว่าวิกฤตโควิด -19 ใครจะคิดว่ามันจะยืดเยื้อมานานถึง2ปีเต็มจริงๆแล้วมาสตาร์ทตั้งแต่ปลายปี 2019 แล้วนะที่จีนค้นพบที่เมืองอู่ฮั่น แต่ว่าของเรานี่คือกระเทือนจริงๆก็คือมีนา21 เอ้ย20ส่วนหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในการเข้าประเทศเนี่ยอ๋อไม่ใช่เฉพาะคนที่จะเข้าไทยอย่างเดียวคนที่จะไปต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีความหวังในปี ในปีนี้แหละเพราะว่ามีเรื่องของวัคซีนทำให้ จำได้เลยว่าปีที่แล้วเนี่ยนอกจากกลุ่มที่จะเข้าไทยแล้วเนี่ยซึ่งเราเพิ่งจะมาสตาร์ทพูดเอาตอนปลายปี20นะในช่วงกลางปีเนี่ยที่ยุโรปหรืออเมริกาก็ตามเนี่ยเขาเริ่มเปิดให้เข้าได้บ้างแล้วเนี่ยเราก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆที่จะไปเยี่ยมเยียน ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปที่เขาเริ่มเปิดก่อนใช่ไหมส่วนตัวเราเองเนี่ยออฟกับจีเป็นพวกท่องเที่ยวปี20เราไม่มีความหวังเพราะเขาไม่ยอมเปิดให้ท่องเที่ยวเลย แล้วคนที่จะไปเที่ยวก็ไปไม่ได้จนกระทั่งกลางปี21นี่เอง แล้วเราก็เลยออกจากประเทศไทยมาอยู่ต่างประเทศ ในฐานะท่องเที่ยวนะครับไม่ได้แบบว่า <laughs> มีใคร support อะไรแล้วเราก็หาหนทางอยู่ของเราอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆตอนนี้ก็6เดือนแล้วแล้วก็จะอยู่ไปอย่างน้อยสักปีหนึ่งนะครับหาหนทางของเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันมีการเปลี่ยนแปลงให้คนเดินทางได้บ้างเพราะว่ามีเรื่องของวัคซีนเข้ามา ก็ก่อนโควิดนะครับประเทศไทยเคยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึงเกือบ40ล้านคน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปี2021เนี่ยมีคนเข้ามาได้จริงๆก็น่าจะแค่ ไม่ถึง400,000 40ล้านกับ400,000หายไปเท่าไหร่ครับ หายไป 99% รายได้เกือบ2ล้านล้านบาทตอนช่วงปี2019ก่อนโควิด ตอนนี้น่าจะเขาไม่ได้พูดตัวเลขก็นักท่องเที่ยวหายไป 99% อะรายได้จะเหลือเท่าไหร่ล่ะแถม 400,000 คนที่ว่ามาเนี่ยเอาว่าเกิน 90% ไม่ใช่นักท่องเที่ยวก็เป็นเนี่ยแหละคนไทยกลับบ้านหรือว่าคนต่างชาติที่มีครอบครัวหรือมีคนรักในไทยทั้งนั้นแหละ ก็ที่บอกว่าโควิดเนี่ยมันมีการระบาดซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่ไหมครับถ้าเราพูดถึง 2021 ก็คือเดือนเมษายนมีการระบาดของโควิดระลอกที่3แล้วก็เขาจะถือว่าโอมิครอนนี่คือระลอกที่4ซึ่งเขาก็ขู่กันว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวเตรียมโดนระบาด จำได้ว่าปี 2020 เนี่ยประเทศเราเล่นความ perfect คือเล่นเลขศูนย์ตอนนั้นมีการขู่กันสารพัดอย่านะอย่านะเดี๋ยวมันพุ่งนะเดี๋ยวมันพุ่งนะเราตอนนี้หมายถึง 2020 นะประเทศเราแทบไม่มีการติดเชื้อเลยเราต้องรักษาความบริสุทธิ์นี้ไว้ประเทศเราเคยได้สวมมงกุฎจาก WHO ว่าป้องกันโควิดได้ดีที่สุดประเทศหนึ่งในโลกแต่เราก็เสียมงกุฎนั้นไปแล้วเราก็ทำเป็นเงียบไม่พูดถึงอีกเลยเพราะว่าพอโควิดเวฟ3ทำให้มีการติดเชื้อมากกว่า 20,000 คนต่อวันแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่สงบสุขมาก เพราะว่าทางพวกคุณลุงแพททั้งหลายเขาก็ไม่ได้ออกมาขู่กันมากแต่ว่าพอเราเริ่มตัวเลขติดเชื้อน้อยลงก็นี่แหละครับออกมาขู่กันรายวัน เพราะว่าไม่อยากให้มันเพิ่ม เอาเป็นว่ามาถึงการย้อนดูมาตรการที่เริ่มขึ้นมาในปีนี้นะครับแต่ส่วนของปีที่แล้วเนี่ยเอาพูดไปแล้วนะว่าเพิ่งจะมีการให้เข้ากันมากขึ้นนิดนึงเนี่ยก็คือช่วงปลายปีนะครับ ปีที่แล้วก็คือว่าเริ่มเปิดแล้วกลุ่มไหนเข้าได้บ้างใช่ไหมแต่ว่ายังไม่มีการให้วีซ่า แล้วก็พอปลายปีเริ่มเปิดว่าวีซ่าท่องเที่ยวหรือวีซ่าอื่นๆเริ่มขอได้แต่ฟรีวีซ่ายังไม่ให้แล้วก็ตอนเกือบจะสิ้นปีถึงให้ฟรีวีซ่าซึ่งจะไม่ได้ใช้จริงคือมกรา แล้วก็พอมาเดือนมีนามีการผ่อนปรนก็คือ ลดวันกักตัวตอนเดือนมีนา หรือเมษาวะก็จริงๆอ๊อฟจำได้ว่ามันเป็นเมษานะ เราเริ่มมีคำว่า Sandbox โผล่ขึ้นมาในเดือนมีนาแต่ยังไม่ได้ใช้เลย แล้วก็สปอตไลท์ส่องไปที่ภูเก็ตเพราะเป็นความหวังของประเทศจริงๆอ๊อฟพูดตั้งแต่ปี20แล้วว่าเราควรจะเปิดภูเก็ตแต่ว่าไม่ได้ทำแบบที่เขาทำนะ ให้ประเทศเสี่ยงต่ำเข้ามาโดยที่แค่ตรวจโควิดเพราะตอนนั้นเรายังไม่มีวัคซีน แค่ตรวจโควิดแล้วก็ให้เฉพาะเสี่ยงต่ำเข้ามาไม่ได้กักตัวด้วย แล้วก็ให้ลองดูก่อนสักเดือนนึงถ้ามันโอเคก็เพิ่มขยายรายชื่อประเทศเข้ามาแค่ตรวจโควิดก่อนเข้าแล้วก็ไม่ต้องกักตัวแต่ไม่ได้มีการทำอะไรเลยนะครับจนกระทั่งกรกฎาคมปีนี้ แล้วก็ถ้าจำได้เนี่ยภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย จริงๆแล้วคือเขาพูดถึงตั้งแต่มีนาใช่ไหมแต่ว่าเริ่มใช้จริงก็คือกรกฎาแล้วก็เอกชนเขาเสนอขออยู่ภูเก็ตแค่7วัน แต่ว่าพอเปิดจริงปุ๊บ แค่ไม่กี่วันก่อนเปิดนะ สอดไส้เข้ามาเป็น14วันฉะนั้นคนเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ช่วงแรกๆก็14วัน แล้วก็14วันมาตลอดนะครับถ้าจำไม่ผิดจนถึงครบ3เดือนนั่นแหละเพราะช่วงหลังๆเนี่ยพูดข่าวเอง7+7 แซนด์บ็อกซ์อยู่ภูเก็ต7คืนเสร็จแล้วก็ไปต่อพื้นที่อื่นได้อีก7คืนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนหนึ่งที่เขายอมเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเพราะว่าคนในภูเก็ตเนี่ยได้ฉีดวัคซีนวงเล็บซีโนแวคไปแล้วไม่น้อยกว่า 70% ของประชากรเขาจึงยอมเปิด ฉะนั้นเงื่อนไขของการเปิดทุกครั้งของเราเนี่ยมักจะขึ้นอยู่กับการฉีดวัคซีนอย่างที่เขายอมเปิด Test and Go เนี่ยเพราะเขาคิดว่าคนในหัวเมืองหลักๆเนี่ยได้ฉีดวัคซีนเกิน 70% แล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าพอมีโอมิครอนปุ๊บก็แค่2เข็มเขามองว่าไม่พอเขาก็เลยจะอยากจะฉีด booster ไปอีก แล้วก็ช่วงกรกฎานั้นก็ไม่ใช่แค่ภูเก็ตอย่างเดียวก็มีสมุย plus โมเดลนะครับเปิดในวันที่15กรกฎาคมแล้วก็พอสิงหาก็มีกระบี่กับพังงาตามมาแต่เอาเข้าจริงไม่ค่อยได้อะไรหรอก2จังหวัดนั้นน่ะได้แต่ภูเก็ตอย่างเดียวนั่นแหละเพราะว่ามันจะต้องมาลงเครื่องที่ภูเก็ตแล้วก็เดินทางต่อไปตามที่รถโรงแรมเขาจะมารับ โดยรวมแล้ว3เดือนเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มามีคนเข้ามาเพียงแค่ไม่ถึง 60,000 คน ถือว่าน้อยมาก แต่ตอนนั้นเขาก็พยายามจะเคลมว่าเป็นการเปิดที่ประสบความสำเร็จจนประเทศเพื่อนบ้านก็นำไปก๊อปปี้กันบางประเทศก็จะเปิดคล้ายๆกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือให้เข้าแค่พื้นที่นำร่องแล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่นั้นกี่วันอะไรอย่างเงี้ย แล้วจำได้ไหมครับว่าท่านผู้นั้นเขาได้โม้เอาไว้ตั้งแต่ก่อนเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็คือประมาณในนี้เขาบอก16มิถุนายนว่าจะเปิดประเทศให้ได้ภายใน120วัน ก็เป็นที่มาของ Test and Go แต่เข้าจริงก็ช้าก็เกิน120นะกลายเป็นว่า Test and Go นี่คือการรักษาหน้าของท่านเพราะว่าช่วงที่จำได้ไหมครับประมาณกลางเดือนตุลาที่ท่านออกมาละเมอว่าเดี๋ยวจะเปิดเลยไม่ต้องให้กักตัว ตอนนั้นเราก็แบบว่าโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยจากกัก7คืนคือเราภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ย14คืนมาตลอดนะจนถึงสิ้นเดือนกันยาก็14คืนพอตุลาเราถึงค่อยลดวันกักตัวเหลือ7คืน แล้วภายในแค่เพิ่งจะลดวันกักตัวมาแค่ไม่กี่วันท่านผู้นั้นก็บอกว่าจะไม่กักตัวละ เอาจาก7กลายเป็นไม่กักโอ้โห อะไรจะพลิกผันขนาดนั้นนะครับ แล้วเวลาผ่านมาเราก็รู้กันแล้วนะครับในเมื่อละเมอเปิดง่ายเขาก็ละเมอปิดง่ายเพราะว่าพอมีโอมิครอนโผล่มาช่วงแรกๆก็ปากแข็งเอ้ยเรารับมือได้ยังไม่มีโอมิครอนเข้ามาเลยแต่พอพวกลุงแพทเขาทักขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแค่ไม่กี่วันปิดเลย จริงๆเพิ่งมีข่าววันที่20ธันวานะ22ธันวาปิดเลย อะไรจะเร็วขนาดนั้น คือตอนช่วงที่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยมันเป็นช่วงที่แปลกมากเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ในไทยเนี่ยมีผู้ติดเชื้อทะลุ 20,000 คนต่อวัน จนกระทั่งทาง EU ยุโรปเนี่ยเขายังเตะไทยออกจากรายชื่อที่ปลอดภัยเราเคยอยู่ในรายชื่อที่ปลอดภัยมานานเลยนะครับ คือตอนนั้นออฟถือว่าออฟโชคดีมากแล้วกันเพราะว่าช่วงที่ออฟกำลังจะออกเดินทางเนี่ยเป็นช่วงที่เชื้อกำลังพุ่งขึ้นจนกระทั่งเราหวั่นว่าเขาจะอยู่ดีๆจะพลิกผันเราจะไม่ได้ไปหรือเปล่าอยู่ดีเขาจะตัดเราออกหรือเปล่า ปรากฏว่าเราเดินทางทันแล้วก็เรามาได้สักประมาณ10กว่าวันก็ EU ก็เตะไทยออกจากประเทศที่ปลอดภัยไปซะแล้วทำให้คนไทยโดยเฉพาะท่องเที่ยวไม่สามารถขอวีซ่าได้ แล้วก็เยี่ยมเยียนก็มีแค่บางประเทศที่ยังขอได้เท่านั้นเอง แต่ทุกวันนี้ขอได้แล้วนะครับหมายถึงว่าส่วนใหญ่นะไม่ใช่แบบอิสระเสรีเหมือนช่วงที่เชื้อเรายังไม่เยอะนะทั้งท่องเที่ยวทั้งเยี่ยมเยียนก็มีการขอได้บ้างแล้วเพราะว่าได้มีอัตราการฉีดวัคซีนที่มากขึ้น ครับก็ช่วงหลังๆไม่ได้พูดมากเพราะว่าเราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วพฤศจิกายน Test and Go เริ่มต้นแต่เพิ่งจะเริ่มต้นมาได้แค่1เดือนครึ่งกว่าเท่านั้นก็อย่างที่บอกครับโอมิครอนมาน่าจะเกือบเดือนนะแรกๆปากแข็งนะแต่พอเริ่มมีเคสแบบเล็ดเข้ามาแค่ไม่กี่คนนะครับมีข่าวมา20ธันวาอยู่ดีๆ22ธันวาปิดเลยก็คือตรงนี้บอกเลยพักก่อนกดปุ่ม pause ระงับการลงทะเบียนแบบ Test and Go ไว้ก่อนก็คือใครที่ลงทะเบียนตั้งแต่22ธันวาก็จะไม่สามารถเลือก Test and Go ได้อีกต่อไป ซึ่งเขาบอกว่าย้ำไม่ได้ปิดประเทศแต่อย่างใดขอให้เข้าใจตรงกันตามนี้ไม่ได้ปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเหลือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก็กักตัว AQ ที่กรุงเทพหรือพัทยา7คืนสำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วก็10คืนสำหรับคนไม่ได้ฉีดวัคซีนเขาก็บอกว่าแค่นี้ถือว่าเขาไม่ได้ปิดเราย้อนกลับไปเป็นมาตรการตอนเดือนตุลาไง ถ้าย้อนไปกว่านั้นอีกคือ14คืนนะ ก็วิดีโอนี้พูดในช่วงที่เราก็คงจะต้องลุ้นกันว่า4มกราคมเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาจะหยุด Test and Go ชั่วคราวจนถึง4มกราคมใช่ไหมเพื่อได้ประเมินนิสัยของคนจัดการประเทศชุดนี้ว่าโอเคแล้ว4มกราตกลงเอาไง ถ้าดูจากประวัติที่ผ่านมาแล้วเนี่ย คิดว่าจะยังปิดต่อนะครับ หมายถึงว่ายกเลิก Test and Go ต่อไป จากประวัติที่ผ่านมา เพราะว่าเขาจะต้องฉีดวัคซีนให้คนในประเทศให้มากพอก่อนเขาถึงจะสบายใจ ซึ่งตอนนี้หมายถึงวัคซีนที่พูดถึงคือ booster dose ซึ่งตอนนี้ยังถือว่ายังฉีดยังไม่มาก ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ อาจจะพลิกผันก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ